ค่ะ พบกับร้านโหน่งดีเซลเสนาอยุธยานะคะ นี่วันนี้เราจะมาดูคุณปู่คันนี้เลย ต้องเรียกว่าคุณปู่เลย เพราะเป็นมิตซู L200 นะคะ เป็นไงช่างโหน่งคันนี้
ก็ได้อยู่
ได้ไหม
ได้อยู่
เดี๋ยวเราให้ดู body รอบนอก อันนี้มันเป็น L200 รุ่นไหนนะคะ ช่างโหน่ง
Aero body มั้ง
อ๋อ
ไซโคนนั่นแหละ L200 ไซโคนเป็นหัวเดียว
ใช่ เป็นรุ่นเก่าเก็บเลยนะ ส่งตรงมาจากมหาสารคามใช่ไหมช่างโหน่งคันนี้
สารคาม
ที่ตาจำได้รู้สึกมาตอนวันเด็กอะ่ะ
เคร
สไลด์มาตอนกลางคืน
ื่ องเป็น CD6 เทอร์โบเครื่องพัง เครื่องดังคงเค้งคงเค้งคงเค้งมา
มาเปลี่ยนหัวใจดวงใหม่นะคะ เป็น 1.9 เดี๋ยวเราให้ดู body รอบนอกก่อนนะเน่
คืออันนี้ล้อแม็กเป็นตัวทีตัวนี้ลูกค้าเขา สั่งจัด สั่งให้เรา หาล้อแบบนี้ให้ของเขาจริงๆแล้วสวยนะเป็นคอสบิดน่าจะเป็นคอสบิดหรือเป็นอะไรสักอย่างอ่ะเป็น
อ๋อ อ๋อ
คล้ายๆเหมือนแบบไทเทเนียมอ่ะล้อชุดไทเทสมัยนั้นอ่ะแต่ว่ามันเป็น6รูไง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เราขึ้นเป็นคาน D-Max ให้แล้วพร้อมกับเฟืองท้าย 3.7 นะครับแล้วก็พร้อม
7
limited
พร้อมโช้คนะคะ
ครับ winner ตัวใหม่ปรับ9ระดับนะครับ
อ่า
ตัวนี้ข้างหลังปรับระดับได้ข้างหน้าปรับไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสปริง
อ๋อ
ข้างหน้านี้อันนี้เราขึ้นเป็นคาน D-Max ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วแปลงดุมเป็น5รู
โอ้คันนี้ทำเยอะมากจริงๆต้องบอกรายละเอียดเยอะมาก
ทำเยอะทำเยอะ
เพราะว่ามันเป็นรถเก่านะคะ
นะครับ ชุดหน้านี้เป็น ชุดไททัน
อ๋อมิตซูไททัน
ชุดแหลกพวงมาลัยชุดล้อชุดอะไรของไททันทั้งยวงเลยนะครับแล้วก็แปลงดุมเป็น 5รูทำเป็นดุมเป็น5รูเพราะฉะนั้นแม็กของเดิมที่อยู่กับรถมาจะใช้ไม่ได้เพราะเขาเป็น6รูเราจะไม่ใช้อะแดปเตอร์นะครับแล้วเราคือตรงนี้เขาซุ้มตีโป่งมาอยู่แล้วนะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เราจะให้มันอยู่ในมิติเดิมส่วนฝากระโปรงลูกค้าเพิ่มเป็นของ
มอซ่า
มอนซ่านะครับ ตัวใหม่หรือมั้งนี่
ใช่ โอ้สวยมากสีห้องเครื่องลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะฉ่ำมากจริงๆต้องบอกเลยว่าสว่างมาก
นะครับ ก็
สวยมากเลย
คันนี้ก็ clearance เดิมๆเลยก็มีเดอินเตอร์นะครับเดอินเตอร์
อืม
TN อินเตอร์ซิ่งเหมือนเดิมนะครับหม้อน้ำมีเนียมพัดลมไฟฟ้านะครับเก็บสายไฟ ML พันตำลึงนะครับแล้วก็
เครื่องยนต์เดิมไหมเนี่ยช่างโหน่ง
เครื่องเดิม
เครื่องยนต์เดิมเลยเหรอ
เครื่องยนต์เดิมเลยและเดิมๆเลยครับไม่มีอะไรเลยนะฮะพร้อมกับ remap นะครับเข้าไปหานะครับส่วนพวกคันท้ายพวกอะไรเงี้ยก็นู่นเลยลงกลึงมงคลยุทธยาจัดการให้เราแปลงให้เราให้นะก็เราทีมงานเราเยอะนะไม่ต้องกลัวทีมงานเราเยอะมาก
เขาแปลงให้นะคะ รายละเอียดสวยมาก อยากได้แบบอะไรเดี๋ยวเราจัดการให้หมดนะคะ
ครับ
โอ้ไปเหอะขึ้นรถเถอะรู้สึกว่าแบบ
รถมันเยอะ
เสียงวัยรุ่นเยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวเราไปดูความเร็วหน่อยละกันเพราะว่า เรื่องความเร็วอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ได้ลองหวดมากเพราะเราไล่เก็บช่วงล่างมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ลองเบรกลองอะไรด้วยอะเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปตัดดูทางด้านในกันนะคะเอาไม่ตัดดีกว่าไปดูทางด้านในพร้อมๆกันเลยเนี่ย ทางด้านในต้องบอกเลย สวยมาก หนังหนึ่งเบาะพี่เขาหุ้มมาอย่างดีนะ คือเขาเป็นคนเล่นรถยุคเก่าอ่ะ
แต่ว่าไม่ work ตรงที่ว่า
ค่ะ
มันเป็นเบาะยาว
อ๋อ
นะครับเบาะยาวนี่มันก็ใช้ได้แหละแต่ต้องเป็นสไตล์เดิมๆรถที่มันไม่แรงมากนะครับตอนนี้เบาะมันเป็นสปริงเพราะฉะนั้นแล้วมันเด้งนะครับหาเบาะดีๆมาใส่คู่หนึ่งนะ
อ๋อ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้นะคะหน้าปัดเรือนไมล์แต่ต้องบอกเลยว่าซุ้มเก่ากับซุ้ม
ส่วน
D-Max เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ ตรงนี้มันอาจจะมีรูโบ๋บ้างแต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการไอ้นี่
คันเกียร์ก็เป็นตัวยกนะใช้ยกคันเกียร์เอาอย่างนี้นะฮะเป็นตัวใหม่นะครับแล้วก็
อืม ตีซุ้มเก็บโอ้สวยเชียร์
ตีซุ้ม ให้หน่อยนึง เดี๋ยวลองไปดูกันว่าวิ่งได้สักประมาณเท่าไหร่ก็เดิมๆแหละไม่มีอะไรมาก มันมีเต้นไงมันกระโดด
อ๋อ
เอาไว้แบบกันเตะกันเลย
สบายสบายเลยนะ เสียงก็แบบว่าไม่ได้รุนแรงมากนะพูดถึงนะ
200 ไม่ขาดนะบอกเลย
อ๋อ
ตัวนี้ไมค์เขาจะแข็งมากนะบอกเลยเพราะวงท้ายเขาทด
อันนี้
3.7 ถ้า
อ๋อ
1.9 เดิมๆโรงงานเขามา 3.9อันนี้เราเป็น 3.7 แล้วก็ยังหนักอยู่นะ
อ๋อ แต่วิ่งดีมากนะ
ก็
วิ่งดีมาก
วิ่งดีวิ่งแรงเลยวิ่งแรงเลยนะครับ
อ๋อ
ก็พอประมาณเพราะว่าคันนี้โจทย์ให้มาคือไปส่งลูกไปโรงเรียน
อันนี้ส่งลูกไปโรงเรียนเหรอ
ใช่
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามคุณปู่คันนี้ด้วยนะคะ อาจจะไปโลดเล่นแถวๆมหาสารคามนะเจ้าของรถอยู่เนี่ย จ่อมาแล้วบอกว่ารถสไลด์พร้อมสไลด์เลยเจ๊เสร็จเมื่อไหร่โทรหาผม เดี๋ยวส่งงานให้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะมิตซู L200 วางเครื่องยนต์ 1.9 แรงดีดีไม่มีทรยศสวัสดีค่ะ